สวัสดีครับ พบกับผม MegaHertz วันนี้เราจะมาอยู่ในเกม Battlefield V นะครับ เกมนี้เรา กลับมาเล่นในรอบหลายเดือนเลย ผมห่างหายกับเกมนี้ไปนานแล้วครับ เรามาลองเล่นกันนะครับ คุณผู้ชมทุกท่าน โหลดเข้าเกมแล้ว อยู่กับด่าน Pacific Storm นะฮะ ก็จะเป็นด่านที่เกี่ยวข้องกับ การที่ ฝ่ายพันธมิตร สหรัฐ บุกโจมตี ฝ่ายอักษะคือญี่ปุ่นนะครับ เรามาลองดูกันเลย โอ้เรียกเข้ารถถังบ้างอ่ะ อยากนั่งรถถังอะครับ ไปละ เรา เล่นตัวธรรมดาก่อนก็ได้เล่นเป็นคนก่อน เอ๊ะจะคด ยิงยิงยิง ยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดนเลยโอ้ยยิงไม่โดนเลย จุดดี เมื่อกี้เห็นคน หาญี่ปุ่น ยิงไม่โดน สวยหนึ่งตัว แอบไว้ก่อนแอบในพุ่มหญ้า โอ้ยมันอยู่นิ่งๆให้เป็นหรือไงเนี่ย โอ้โหยิงไม่ได้ โอ้โห เสียดายจริง เหลืออีกนิดเดียวจะตายอีกแล้วอ่ะ โอ้ทีมของเราตามซะด้วยอุ้ยมีรถถังชาแมนเหรอ อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ รถถังเพื่อนเราเฮ้ยเรานั่งขึ้นเครื่องบินกันดีกว่า fighter เหรอทิ้งระเบิดไหม fighter น่าสนใจ ดูสิไม่ได้ขับมานานแล้วเนี่ย ไป ออกจากเรือ จะบินขึ้นไหมบินขึ้นสวย แล้วเล่นยังไงควบคุมยังไงเนี่ย ไม่เป็นซะด้วย โอ้ยทำไมมันร่วงง่ายเหลือเกินเพิ่งจะขึ้นมาเมื่อกี้โอ้ย ปืนต่อต้านอากาศยาน เพิ่งจะขึ้นมาเมื่อกี้เอง ร่วงแล้ว อยากเล่นรถถังอะพี่ เราเช็คตำแหน่งดีก่อนละกัน เฮ้ยทำไมยิงไม่ตายอ่ะยิงไม่ไปโอ้โห ยิงไม่ตายจริงๆนะเนี่ย โอ้ทำไมผมดู โอ้ยเพื่อนมาช่วยแล้ว กลับมาเล่นก็งี้ <laughs> เรามาดูกัน นี่ยิงซะยิงซะสวยหนึ่งตัว โอ้ยระเบิดระเบิด อะไรอีกตัว อ่ะได้สวย ไอตัวนี้ที่ฆ่าเราเมื่อกี้นี่ สวยสองตัวติด โดนไหม เอ้ยมันเห็นแล้ว แอบก่อน เป็นทิศเป็นทิศเป็นทิศโอ้ยเพื่อนตาย นั่งหลักรอไว้น่าจะมานะ เอ้ยนี่มัน นักบินนี่หว่า เฮ้ยรถถัง ยานเกาะเหรอ เฮ้ยสู้ได้ไหมเฮ้ยระเบิดแล้วสวย ระเบิดลงต่อหน้าเลย โอ้ยเราทำอะไรอยู่นะเนี่ยอยู่ในป่า สวย โอ้ยโดนสองนัดไม่ตายกระสุนเราจะหมดแล้ว ต้องหาเติมกระสุน โอ้ย โอ้ยอ๋อรถถังเพื่อนเราเอง ถังฝั่งเรา ที่เกิดตรงนี้ ไอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ยิงมันเลยดีไหม ระเบิดแล้วรถถัง สวยงาม จุดดี โอ้ยประเด็นคือกระสุนเราหมด ตรงไหนเติมกระสุนได้บ้างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้อยู่โอ้ยเพื่อนตกใจหมด มายืนโดเดตรงนี้ เฮ้ยด้านหลัง โอ้ไม่ใช่ด้านซ้ายไม่เห็น จุดดีจุดดีจุดดีให้ได้ ปืนขึ้นเวล4แล้วเราอัปเกรดปืนดีกว่า Special อ้าว อ้าวยังไม่เปิดให้อัพได้น่าจะค้าง เดี๋ยวสักแป๊บนึงละกัน ถังเราไม่มีให้ เราขึ้นรถถังเพื่อนดีกว่า อ้าวไม่ได้ขึ้นรถถังเหรอ ตายสวย ชาแมน ยังไง ชาแมนจะระเบิดตรงหน้านะฮะ กลัวนะครับกลัวเหมือนกันนะครับ ไอ้ เดี๋ยวจะดีก่อนอุ๊ยสีแดงกันมาอีกแล้วอะฝั่งอักษะ สวย ได้หนึ่ง รักษาซะ ค่อยๆไปค่อยๆไปเอ้ยอักษะไม่มีแล้ว เอ้ยมี เมื่อกี้มันยิงมา อยู่ไหน สวยยึดจุดนี้ได้ บุกทะลวงต่อไป เก็บกระสุน ไม่มีปืนใหญ่ด้วยแหละ เห็นไหม ของเรากองเล่นของเราเฮ้ยเมื่อกี้เห็นแวบไม่ใช่เหรอ ไหนอะไหนอะ นี่ นี่เอ้ยโดนสักทีสิ ยิงไป ยิงไป <laughs> สวย ขึ้นปืนใหญ่เลย ไหนไหนทางไหนอีกทางไหนอีก ทางไหน เรายึดจุดนี้ได้แล้วป้อมปืนของเรา แต่ไม่ค่อยเห็นอะไรเลยอะ ในบ้านเหรอยิงมัน โดนไหมไม่โดนอะไรเลยเฮ้ยนั่นไงนั่นไง ยิง สวยเต็มหัว นี่ไงนี่ไงนี่ไง มันเอาป้อมปืนยิงใส่เรา โอ้เพื่อน สุดยอด ใจนายได้มาก <laughs> ปืนก็เล็งเราอยู่เพื่อนเราชุบ สวยงามจริง เอาละครับเอ้ยสวยเฮ้ยโอ้ตกใจ สะดุ้งเลย เพื่อนยังช่วยเถอะครับโอ้โหเพื่อนเพื่อนตาย เพื่อน ขอโทษนะเพื่อน คุณผู้ชมฮะ อยากขึ้นรถถัง อยากขับรถถังบ้างนี่ครับอยากขับเราไม่เป็นคนขับก็ได้ เราเป็นคนนั่งก็ได้ มา โอ้ยด้านหลังโอ้โอ้ไปแล้วไปแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้ตายรถถังยิงไทย97เจอรถถังฝั่ง ญี่ปุ่น อยากรถถังเราน่าจะระเบิดไปแล้ว รถถังขอ อยากขับชาแมน จะได้ขับไหม นี่ชาแมนของเราน่าจะระเบิดไปนะเราน่าจะขับได้ หรือ ยัง เราตายแบบรถยังไม่ระเบิดหรือเปล่า น่าจะยัง ไม่เป็นไร เอ้าหลังเหรอโอ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหอะไรเนี่ยทางไหนเนี่ย ผมช่วยคุณเอง สวยงามโอ้ยรถถังเราไม่ใช่ นี่ บาสุก้ามาแล้ว ขอตั้งหนึ่งทีได้ไหม โอ้ย เปิดแล้วเหรอ อ้าวสวยสิ เอ้า <laughs> โอ้ยซุ่มยิงจากไหนเนี่ย ช่วยด้วย เมดิกหมอโอ้ย เจอสีแดงไม่เอาแล้ว รถทาง ไม่มี เราต้องป้องกันจุดดีให้ได้ เมื่อกี้มีคนซุ่มยิงใช่ไหม เราก็ต้องใช้คนซุ่มยิง หาคนซุ่มยิงของมัน ฟังอักษะ เอ๊ะนี่กระสุน ยังไม่มีอุ้ยรถถัง เรา ฟัง นี่ วิทยุสื่อสาร ยิงจากข้างหลัง <laughs> เฮ้ยมาละมาละอีกตัวอีกตัวขอนิ่งๆได้ปะไม่ได้ เป็นที่เป็นที่เป็นจุดเป็นจุด มองไม่เห็นจุดนี้ไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เห็นใครเลย เสียงมันอยู่ใกล้ๆ เสียงอยู่ข้างๆนี่เลย มีไหม โอ้ยเพื่อนเราเองโอ้สลอดเลย นี่ไงขอหนึ่งทีเล็งไกลไปไหนอยู่ข้างๆพี่นี่เอง เอ้ยนี่ไง นี่ เฮ้ยเห็นแล้ว เมื่อกี้เห็นว่าแวบ นอนในหญ้าดีกว่า พุ่มไม้ ช่วยรับพรางตัวนี่เจอแล้วหนึ่งตัว โดนไหมสวย อย่างแม่น นี่ปะ ไม่ตายแล้ว เจอแล้วหนึ่งตัว สวย โอ้ควันบัง ยัง สวย <laughs> ชุบเพื่อนเหรอช่วยเพื่อนเหรอ ขอหนึ่งทีเถอะนี่นี่นี่ โดนไหมโดนแต่ไม่ตาย นี่เราก็กลัวเราโดนหลังเหมือนกันนะเนี่ย ต้องป้องกันจุดนี้ไว้ให้ได้ แต่เพื่อนมันตาย เฮ้ย มีคนบังคับแล้ว เดี๋ยวนั่นตัวหนึ่ง โอ้ย มันเห็นแล้ว มันเห็นแล้ว ก็มองมันเป็นหัน มันเห็นแล้ว โอ้ย มันจะเอาให้ได้เลย ยิงไม่โดน วิธีคนซุ่มยิงนี่มันเล่นยากเหลือเกิน อะไรนะเนี่ย ว้าว ว้าว รถถังพิเศษเหรอ นี่มันชาแมนติด ว้าว สุดจอเกาะก็มี ว้าว กดผิดด้วย เฮ้ย เห็นตัวอะไร เฮ้ย รถถัง ฝั่งข้าศึก ยิง สวย โดนหนึ่ง โดนสองไหม ไม่โดนอะไรเลย รถถัง เฮ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว โดนไหม ไม่โดนสูงไป ตรงนี้สิ โดนไหม ไม่โดนสูงไป ตรงนี้ล่ะ ค่อยๆขยับเข้าไปดีกว่า นี่เรายิงไม่ได้ เราเสียกระสุนฟรียิงไข่ไม่โดนเลย ถังอะไรครับเนี่ย ยิงสนับสนุนเพื่อน เข้าบุกจุดซี โอ้ย ทางไหน ไม่ใช่ มันอยู่ทางไหนเนี่ย อ๋อเห็นแล้ว ไทย97โอ้โห อุตส่าห์ได้ขับรถถังที ไม่ทำอะไรเลยตายซะแล้ว โอ้จุด C เราต้องมายึดจุด C ให้ได้ อ้าว อ้าว ไม่ได้เล่นอีก เรามาส่องหัวคนกันดีกว่า ฝั่งพวกอักษะ ยังไม่มีใคร จุด C คือด้านหลังเรา ดูสิ เราลบจุดที่ไหน เฮ้ย เมื่อกี้เห็นกระสุนมาจากแถวทางนี้ เห็นไหม เอ้ย เอ้ย มี แต่อยู่ไหนไม่รู้ เห็นแล้ว อ๋อ ไม่ใช่เพื่อนเรา วิ่งผ่านไป วิ่งผ่านไป เห็นแล้ว กระสุน เห็นกระสุนแล้ว แต่อยู่ไหนไม่รู้ โอ้ย มันเก่งจังเลย มันเห็นเราเนี่ย มันอยู่ตรงไหนอ่ะ ทำไมเราไม่เห็นมันเลยอ่ะ โอ้โห เราเลือกรถถังไม่ทัน อ่ะ ได้หนึ่งละ จุด C งั้นเหรอ ไปสิ เฮ้ย อ่ะ ตายเงี้ย ตาย เงี้ย ตาย อ่ะ ยัง <laughs> นอนหลบแม่งเลย ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย ทางไหน อ๋อ เครื่องบิน ต้องยึดจุด C ให้ได้ โอ้ย กระเด็นอยู่ตรงนี้เลย ได้ตัวเดียว โอ้โห เยอะเกิน พอไหวอยู่ โอ้ไม่มีหมอเลยแถวนี้ ที่เรายังนำอยู่ คิดว่าไหวนะ ขึ้นเรืองั้นเหรอ ไปด้วย นี่ ยิงไม่โดนหรอกนะ ขึ้นเรืออย่างเงี้ย ถึงจุดสี่แล้ว ลง หยุดให้ได้ โอ้ย เพื่อนเรา สวย อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัว โอ้โห จะไปสู้มันยังไงล่ะ เรามีอะไรสู้มันได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เลย อ่ะ ได้แค่นี้ เราทำได้แค่นี้ เรียกเพื่อนมาช่วย วาง วิทยุสื่อสาร รถถังอยู่ตรงนี้ทำอะไรมันไม่ได้อ่ะ อุ๊ย สวยละ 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 นี่คือ มันเลื่อนไม่ได้อ่ะ เอาไงดีตอนนี้อ่ะ อ้าว นั่น อ้าว สวยละ รถทาง โอ้ เนี่ย เราไปปืนเนี่ย แต่เราแยกมันไม่ได้อ่ะ เอา หันมา หันมา รอแล้ว หันมา ระเบิดยัง ระเบิดไปยัง น่าจะไปแล้วนะ สวย เอ้า โอ้ เจอซีโร่ เจอเครื่องซีโร่ ยิงใส่ เราโดนนำแล้วเนี่ย จุด F ให้ได้ คนซุ่มยิง ไม่ใช่คนนะ นี่แหละ คนอยู่นี่ อ้า โอ้ รถและเรือในลำเดียวกัน KAMI มีหมอ สวยงามมากครับ เราทำอะไรรถโอ้ มันไม่ได้อ่ะ ตายอย่างนี้ตายตายแน่ตายแน่ ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ ทางไหนทางนู้นเหรอสวยแล้ว มีที่แอบเลยโล่งสุดๆอ่ะ ไม่ทัน โอ้แต้มสูสีมากต้องยึดจุดดีคืนให้ได้ ไม่ได้แล้ว ต้องทำรถถังมันให้ได้ เอ เอ อย่าเยอะ เยอะๆมาไม่ไหวนะครับ อ่ะได้หนึ่ง โอ้โหสีแดงเต็มเลย อ้อแอบดูก่อนแล้วกันอ่ะ โอ้ทิ้งระเบิด ว้าว ว้าว ไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นอะไรเลย ได้หนึ่ง จุดดี เฮ้ยเสียว ได้หนึ่ง โอ้โหจุดดี คนละมากกว่า ได้อีกหนึ่ง ได้อีก เรายิงคนให้ยึดไปให้ได้ เอ้ย สะดุ้ง ได้อีกครับแอบตรงนี้แหละรู้สึกว่าจุดทำเทหากินเลย เพื่อนขอความช่วยเหลือ อ้าว โอ้ยไม่น่ามาเลย เครื่องซีโร่ยิงอีกแล้ว แต้มนำอยู่2เท่า ยึดให้ได้ ทุกคน เพื่อฟังพันธมิตรของเรา เฮ้ยจุด C ถึงหยุดแล้ว เฮ้ยรถถัง ไม่ต้องแล้วล่ะ ไม่ต้องเอารถถังน่ะ อ้าวทำไมเราไม่ได้เกิดล่ะ เฮ้ย โอ้โห90ว่ะยิงไม่ตายอีกนิดเดียว ถ้าเมื่อกี้ตกใจ เจอคนซุ่มยิง แสงสะท้อน กล้องของคนซุ่มยิงมาตกใจหมดเลย อ่ะ ไม่เล่นอีกแล้ว โอ้ยตรงนี้เป็นจุดปะทะที่ดูเดือดเหลือเกิน แต่ตอนนี้เราไม่ต้องจำเป็นต้องเล่นรถถังแล้ว สู้ถึงที่สุด เพื่อน อย่าเพิ่งตาย เราตกใจหมดเลย เฮ้ยเจอแล้ว ปุ่มพกก็ได้ มันมาแล้ว ระเบิดอ้าวไม่เรา 4 คนเหรอ ได้อีกเฮ้ยเราเหลือ2อย่าบอกว่าเราจะแพ้นะ สู้เขาเราว้ายไม่ทันแล้ว โอ้ฝั่งสหรัฐทำเต็มที่ครับ แพ้อยู่ <laughs> แพ้เจแปนไป0-1ว้าว สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ โอ้โหสนุกมากกับการกลับมาเล่นครั้งแรกในรอบหลายๆเดือน ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ